ลุงบอยไปใส่กล้องกระย่างตาม
ปรากฏการณ์รอบ
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่
ยูทูบเบอร์สอง
รู้ว่ากันตายคือตายอย่าง
สี่
กันกล้องแน่ไปได้ช่วงแสดงยันเสียง
แปดเก้าแม่นยังละนี่
เพิ่งได้สี่อันยี่สิบอันมันสิแล้วมือใดนี่
มันยิงอันนี้บ่ทันน่ะนะ
สวัสดีค่ะ
ยิงอันนั้นบ่ทันยิงอันนั้นมันต้องยิงอันนั้นไปหลาย
หลังจากซ่อม
โอ้ย
เสร็จนะคะพากันเฮ็ด
เอาปืนกาวบ่พ่อ
อุปกรณ์การแสดงช่วยกันค่ะ อันนี้ไอ้ไล่สด
เดี๋ยวเดี๋ยวมือนี้
ไอ้ไล่สดแต่ว่ายูทูบเบอร์ค่ะย่างตาม
เอากระหนีบอันนี้หนีบกีบไปตัวเนาะหนีบโอ้ลุงเพชรปาดลุงเพชรบ่ปากบ่เว้าเลย
เราตั้งใจเฮ็ดงาน
แสดงตัวมากกลัวว่าสร้างภาพก็ต้องนิ่งๆไว้เดี๋ยวสวัสดีเอง
เออ
กลางเว้นก็มาติดอัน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 ขาวๆใส่เขาอยู่
เออ
พูดมาจะหาว่าโอ้อวดต้องทำ
เออ
ไปเฮ็ดเกี่ยวกับเด้อยาแพ้
นี่น่ะซบตานะเออ
โอ้ยอย่ามาถามลายไม่ใช่เครื่องเรียก
กันไกลมันจะหนีบมือ
กันไกลกับเบิกไม่ได้มันอุปกรณ์มันเริ่มอะไร
อันนี้หักกบ้านกกอกคนนี้พี่น้อง
ว่าเป็นหนักเปล่าเนี่ยนะ
ตั้งแต่นนใจเกินร้อยเดอ
อันนี้น้องอาฝากไปกดไลค์ให้เด้อกดแชร์ด้วยพี่น้อง
ก
ลงคลิปใดเพจ
กันแล้ว
โอ้ยลงคลิปไหนอ่ะไล่สดอะไรกันไปเบิ่งเด้อพี่น้องเพจนมอาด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 เด้อ
เออ
เสื้อก็ต้องอาด
นมอาร์ตที่บอกแฮชแท็กนมอาร์ตบอก
หันมาหันมาใครว่าไหนกดไลค์กดแชร์เพจนมอาดไปกดไลค์ให้เด้อพี่น้องตอนนี้ไม่ได้หาหมื่นไม่ได้หอดหกหมื่นเทีย
อีโม่หลาย
พยุนพยุน
เพจจะได้ที่หอดหกหมื่นไปกดไลค์ถล่มไลค์เด้อไปลงติดตามให้เด้อ
ปากคอนะ
อาร์ตยังไงอาร์ตเพจนมอาร์ตเด้อพี่น้อง
กดติดตามเพจน้องอาร์ตนะคะ กดสองครั้งนะคะ
กดติดตามหนึ่งครั้งแล้วก็กดติดตาม
กดไลค์ด้วยพี่น้อง กดไปกดมาโหลดยอดกด
พี่วี
ยอดกดยอดกดติดตามโหลด
หาโสดอันนี้บ่อย
เสียงแต่สุดเจ้าของ
อย่าเปล่าเด้อจะสิติดอยู่ไม่ได้หอดสามนาที
เอาหน้าที่เดียวก็ได้ใช่ไหมเบิ่งเมนูอาร์ตสู้ชีวิตมากแต่ละคน
อ่า
ผู้ใดทายคลิป
ทายกัน
ผู้ใดทายคลิปนี้ต้องให้มันได้อะคนละสิบดอกเด้อ
เออผู้ใดถ่ายคลิป
คนละสิบดอกเด้อนี่เด้อ
กันเองกันเองโอ้
ผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ให้ถ่ายคลิปเด้อเออให้น้องไปค่ะ
อุ้ยพี่แดงแบบแดง
ฮะกันไกรมันหนีบกันไกรมันงาย
เดี๋ยวไอ้จ๊อบ
น้องโอเอค่ะ
น้องๆไอ้เอาฉากไอ้
คำทาเหตุจะสิดอก
เจ้าวาดไล่
อย่าบอก
เอาไป
ทีมฉากเลยทีมฉาก
พ่อเขาได้มาได้เอ็ดงาน
ไอ้กำลังไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดเพราะว่าเขาไลฟ์สดบ่ได้ตอนช่วงซ้อมเนาะพี่น้อง
ชีวิตมันอยู่แบบนี้
กะหิวโหยยูทูบเบอร์ทุกคนเหมือนจะหิวโหยคลิปมากนะคะบ่บ่มีบ่มีคลิปที่จะลง
อยู่ตรงนี้มันก็คือความสุข
ที่ลุงเพชรกำลัง โอ้
เอาพ่อพ่อเอกมาย้าย
กำลังตั้งใจ
ครับผม
ร้อยสามนาทีพอดี
แม่เขาพ่อเสียชีวิต
นี่นะคะ
พี่เพชรตั้งใจแบบ
พ่อพ่อ
เบิดแล้วพี่น้อง
อย่างนี้กันใจว่าเขา
แกง่วงค่ะ ตอนนี้
กระสูตาย
ตีหนึ่ง
แต่เราเป็นคนที่ทำเองเก่งในใจเป็นบางคนกันเขาที่เก่งกัน
แล้ว เหตุการณ์ต่อก่อนค่ะพี่น้อง มันสิบ่แล้ว
มันตัดใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจน้องต่ายด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ได้ออกรถอีกครั้งหนึ่ง
บ่มีกระซัง